ขึ้นต้นไม้ได้พี่น้องบัดนี้ มาขึ้นต้นไม้กับเจ๊ ขึ้นต้นไม้กัน ดูเจ๊เลยกว่าเจ๊จะได้เงินมันลำบากขนาดไหนทุกคนมาดู กว่าจะได้เงินเขาเนี่ย ของเราเองก็เหอะ เราก็ต้องขึ้นเองเก็บเอง ถึงขายได้เงินเป็นก้อนก็โอ้ ค่าใช้จ่ายเยอะแยะ เจ๊ถึงอยากมี เงินใน YouTube ช่วยจุนเจือครอบครัวเจ๊ไง เจ๊จะได้มีเงินให้พ่อ ถ้าเงินเราเองเราก็ภูมิใจใช่ไหม พาขึ้นมาบนต้นไม้เลยนะนี่ทุกคน มาใกล้ชิดถึง บนต้นเลยนะ เป๊ะ จะขึ้นบนต้นก็ใช้ใช้ไม้สั้นนะทุกคน จะขึ้นบนต้นก็ใช้ไม้สั้น ถ้าอยู่ข้างล่างก็ใช้ไม้ยาว บนต้นเลยนะทุกคนไม่ได้โกหก เจ๊ปีนบนก้นเลย ให้ ชมบรรยากาศบนต้นให้ดู ว่าเจ๊กว่าจะได้เงิน เจ๊ทำยังไงมั่ง โอ้ยตรงหน้าเลย ตรงนี้สุกแน่นอน ไม่สุกก็ว่าอย่างนั้นแล้วเนี่ยสุกแน่นอนเด็ดเลยค่ะ เนี่ยสุดแล้วเนี่ยสุดปลายแล้วเนี่ย สุดปลายบนต้นแล้ว เดี๋ยวเอาลูกนี้ก่อนแล้วค่อยขึ้นไปเหยียบข้างบน คนที่ขึ้นต้นไม้เก่งก็ไม่หวาดเสียว คนตอนแรกเจ๊ก็เสียวเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วทุกคน เพราะมันเป็นอาชีพของ บ้านแฟนอ่ะเราก็ เราก็ต้องทำให้ได้ เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ คนเราไม่เก่งมาจากท้องพ่อท้องแม่ เราก็มาหัดเอา เราก็มาหัดเอาทุกอย่าง ของไม่เป็นแล้วก็ฝึกทำ มานะเอา มานะเอามันก็เป็น เจทำงานสักกระเบือเรือรบ ก็เป็นแม่ครัวทั้งทำงานห้าง ทั้งเป็นสาวโรงงาน หล่น ง่ามมันสั้นทุกคนมันก็เลยหล่น สาวโรงงานทอผ้าก็เป็น เนี่ยชีวิตบั้นปลายก็มาอยู่บนต้นไม้อย่างเงี้ย ผัวข้าราชการก็ไม่ได้กับเขาหรอก มาได้ผัวชาวสวนเกษตรกรนี่แหละ สบายใจดี อืมมันหล่นลง เป็นชาวชาวสวน เป็นคนชาวสวนไม่ใช่ชาวชาวสวน เป็นคน อาชีพทำสวน แต่ที่บ้านเจ๊ก็ทำนา พาขึ้นถึงยอดเลยเนี่ย เนี่ยยอดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ย โอ้ย หล่นถ้างั้น ขึ้นมาเก็บถึงข้างบนหล่นถ้างั้นหล่นมือ มาใกล้ชิดถึงบนต้นเลยนะทุกคน มาใกล้ชิดลูกมังคุดถึงบนต้นเลยนะ เอาแบบใกล้ๆเลย ใกล้มือเลย ไม่ต้องเอื้อมไกล แค่นี้นะทุกคน อย่าบาดเสียวกับเจ๊นะ